ได้ไหมครับ
แบ่งเฮียแต่เฮียให้แบ่ง
เฮียให้แบ่ง
เอาไปให้ใครอ่ะพี่วิลลี่
เพื่อทีเวสสีแดงเหรอ
ไปให้พี่ต้า
ดีเวสซัมเบอร์ไหมเนี่ย
จะเอาออกก็ไม่ให้ออกให้ขับรถ ใช่ครับทั้งผมแล้วก็เนี่ยแล้วก็ตั้มก็โดนด้วยใช่ไหม
ฮัลโหลพี่เขาแก๊งเดียวกันเหรอเขายืนด้วยกัน
คุยรี่อยู่คุยรี่อยู่
อ้าวแล้วฝั่งนู้นไม่แก๊งเดียวกันเหรอยืนด้วยกันเหรอ
เออพาทำเรื่องให้ครับคนอื่น
เราอยู่ด้วยกันได้แล้วคุยมาคุยเอางี้มันคุยกันยังไงอ่ะ
เอา
เอาตรงเลยตรงๆที่มันเห็นแป๊บอยู่เซอร์ตีแต่มันเห็น
รีบไปเจอผมมาไว้ก่อน
ใช่ครับใช่แล้วไม่แล้วเรายืนคุยด้วยกันไม่ได้ก็
มาถึงก็ได้เฮียแคนก่อนเดี๋ยวผมแจ้งสะพานแจ้งพี่วัน
โอเค
ใช่ป่ะ
พี่ครับครับ
อ้าว
อะไรนะพี่ไม่ผมฟังไม่ทันขออีกทีเอาอะไรนะ
โค้ชเมื่อกี้โค้ชตีเสียไม่ได้อยู่
ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงวิลลี่วะ
ได้ยินนะได้ยินนะ
เออได้ยินแล้วได้ยินแล้วบอกสภาเลย
พี่ว่าครับแล้วของเทลได้ครับหนีจนรอดครับ
เอาสั้นๆง่ายๆเลยอ่ะเอา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
2-2ไหม
ชุบไปแล้วครับพี่วันชุบไปแล้วครับ
โอเคสักครู่นะ
ไม่ต้องถามไม่ต้องสืบเยอะเลย2-2ไหม
ไหนคนไหนเอามา
เป็นประสบการณ์ที่รอบหนึ่ง
ได้ครับได้ครับ
เอามาที่ผมเลยก็ได้ครับพี่วันคือผมรอดด้วยครับแล้วก็ลากเข้าหัวเนี่ย
ผมเอาให้คนชื่อเทลไปอ่ะคนชื่อเทลรอดใช่ไหม
รอดครับแล้วก็ได้หัวเมื่อกี้นะครับพี่ตา
โชว์แมทอุ้ม
ไอพี่วัน
2ข้อที่2ผมอยากเห็น
วันนี้ก็ได้วันนี้ก็ได้
ไฟตรง2-2มูลค่าเดิมพัน10 ล้าน
ผมเอาตบหัวอื่นมาด้วยครับพี่วัน
อ๋อ
ไอ้เทลถามพี่ต้าดิ
อันนี้พี่อ้วน
เรื่องอันเนี้ย
อันนี้พี่อ้วน
เออนั่นแหละก็รอพี่ต้าคุยจบอ่ะพี่ต้าคุยรี
โอเคโอเคโอเคฟังพี่ต้าหน่อยนะ
อันเนี้ย
และประหยัดอยู่
อะไร
ครับพี่อ้วนจะถามพี่ต้าเรื่องไอ้นี่เฉยครับ
ออร่าแชมป์ครับออร่าแชมป์
อ๋อต้องรอพี่ตาละ
เออ
งั้นผมเอาไฟตรงครับ
ฮะ
มัน
ไม่ถึง
ไม่ฟังเลยเหรอ
อะไรนะจะเอาสองอย่าง
ใช่
แต่ว่าไอ้ไฟอุ้มอ่ะไฟอุ้ม
ไม่ฟังอ่ะ
ไฟอุ้มอ่ะผมออกเองถือเป็นคอนเทนต์เมืองแต่ไฟตรงอ่ะตัดกันเลยแต่ว่าเดิมพันอ่ะอยู่ที่คุยแต่ผมอยากได้10 ล้านอัพขอเดือด
อ๋อ
แต่ขออย่างเดียวคือไม่ว่าจะแพ้หรือชนะขอร้องอย่าโทษกันไม่ใช่โทษแล้วแบบเพราะไอ้แก๊งนี้มาบวกกับกูกูเลยอ่อนอะไรไม่เกี่ยว
ขออย่างเดียวได้ไหมพี่ผมขออีกอย่างจบคือจบไม่เอาโพสอะไรอย่างนี้ได้ไหมมีไหมพี่
อุ้ยแพ้ใครอะพี่
อ๋อเปล่าพูดเฉยๆแบบว่าไม่ได้แซะไม่ได้ไลน์ก็พูดเฉยๆแบบว่าเออขอให้มันจบจริงๆในเกมแบบว่าเออพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงอันนี้มันต้องเป็นอย่างนี้นะ
ใช่หลุยบอกหลุยนะหลุยนะ
หลุยนะอะไรครับอันนี้ตัดตอนนะตัดตอนนะ
งั้นฝั่งโค้ชทบคุยให้ผมหน่อยว่าไอ show match เนี่ยผมเดี๋ยวผมเรื่อง show match เดี๋ยวผมจัดการให้แต่ว่าเรื่องไฟตรงเนี่ยพอจะเดิมพันให้ผมได้เท่าไหร่
แม่นเท่าไหร่พี่
ได้หมด
ได้หมดพี่มัมเสนอมา
ตั้มลงชุดดำด้วยนะ
พี่มัมเสนอมาแล้วครับพี่
ลงชุดดำด้วย
อันนี้ใช่พี่
ไม่ใช่หม่ำไม่ใช่หม่ำครับ
ไม่ใช่พี่หม่ำเหรอ
อ้าวเขารู้นะพี่เขารู้นะนั่นเห็นไหม
บอกให้ไปฟังอีกฝั่งเขาบอกให้ไปฟังอีกฝั่ง
อ๋อถ้าเจอกลางเหรอ
มันจะเด็ดไป
มาเขาอีกทรงผมหนึ่งไม่ใช่เหรอ
อ๋อโทษทีครับ
เอางี้ไหมล่ะเอาผมพูดให้เลยจะได้ไม่ต้องมาไม่งั้นเดี๋ยวไอ้นี่ก็เรียกเยอะไอ้นี่ก็
ได้ครับพี่ได้
ปกติมันจะ 5M เนาะแก๊งก็ 10M ไหมรวม20
พี่กิตเอ้ยพี่มาเอ้ย
ได้ครับพี่ได้ครับแก๊งละ10
เอาไหมหลุยแก๊งก็ 10M ไหมรวม20
ได้ครับพี่ได้ครับ
ถือว่านะมันก็อัปเกรดขึ้นมาหน่อย
ได้ครับพี่ได้
แก๊งก็10หรือโอเคไหม
เอางี้ดีกว่าง่ายๆเลยพี่ต๊อดเอางี้140M ไหมถ้าพี่ชนะผมหายนี่แล้วถ้าผมชนะ9
ใหญ่อีกแล้วอีกแล้วไอ้หักหน้าผมใหญ่
ไม่เอาก็นี่ไง
อะไรลุยเดี๋ยวก็นี่ขายของอยู่เป็นอะไรไม่ได้มันคนละส่วนกันน่ะ
หลุยฟังพี่หลุยฟังพี่เมื่อกี้เขาแต่งงานได้มาเยอะอยู่นะมาเยอะอยู่แล้วพอ
ไม่พี่แต่งงานก็จริงแต่ผมเอาเงินที่แต่งงานที่เขาสนับสนุนมาแจกไปแล้วใช่ให้นายกไปเลยแล้วก็
พี่หลุย
พี่โหดอยู่แล้วไงพี่ก็
เฮ้ยอะไรหลุยเป็นอะไรมันเวอร์ไปพี่ต้าผมไหวแค่คนละแก๊งละ10นะมันดูเยอะไปนะน่าไม่มีใครเล่นกันหรือว่าแก๊งละ5ก็ได้นะพี่แก๊งละ5ไหม
แก๊งละ15ก็ได้อ่ะพี่
ไม่เอาหรอ
15เลยเหรอสองแก๊ง30เลยเหรอ
ไม่เอาพี่เอา10พอ
ผมต้องถามตั้ม
ถามตั้มอ่ะตั้มว่าไงพี่ว่างั้นอ่ะ
ขออนุญาตนะตั้มไม่ได้นะ
แก๊งละ20ก็ได้นะ
ผมไม่รู้ว่าเราพร้อมแค่ไหนผมไม่ได้แบบ
ผมน้องมันพร้อม
พี่อยากได้เท่าไหร่ครับ
พร้อมไหมอยากให้ตั้มพูดอยากให้ตั้มพูดอ่ะผมรู้ว่าเสียไม่ได้พร้อมเตอร์พร้อมโค้ชพร้อม
ก็ไม่รู้ไงแต่ว่าเมื่อกี้แบบที่พี่ต๊อดเป็น100 ล้านมันเวอร์ไป
พี่ตั้มมันไม่เวอร์พี่ต๊อดยังเล่นโป๊กเกอร์ผมไม้ละ100อยู่เลย
เอ้ยกูไม่เคยถึงนะไม่เคยถึงไม้ละ100นะจำผิดคนเปล่า
โอเค
เฉินอยากได้เท่าไหร่ครับเฉินอะ
ตั้มยังอยู่ใน rate
ผมได้หมดเลยครับผมได้หมดเลยครับ
เอาเท่าไหร่ล่ะ
พี่กิตครับพี่กิตช่วยคิดหน่อยครับผม
คนละ20ไหม
ก็ไปเดิมพันไปอุ้มด้วยก็ได้พี่
อุ้ยเออว่ะเออว่ะ
ผ่านไปดิ50-50
อุ้ยเออว่ะ
งั้นเอางี้ง่ายๆไฟตรง
พี่ต้าตัดเลยก็ได้
ไฟตรง20ไฟอุ้ม20
โอเคครับพี่
เอาไหมหลุยมานี่
ก็ดีนะก็ดีนะพี่ก็ดีนะมันก็
ถ้าสมมุติว่ามันได้แก้ไปแก้มาก็ยกกันไป
ใช่
แต่ถ้าเผื่อ 2-0 ก็นั่นแหละก็โดนไปเต็มๆแก๊งละ20ซึ่งถ้านับตามจำนวนคน25คนก็ตกคนละ M เกือบ M เอาไหมไฟตรง20ไฟอุ้ม20ง่ายๆ
ได้ครับพี่ได้นะตั้มว่าไงตั้มโอเคเนาะเออมันก็ชูฉีอยู่น้องธุรกิจ
แมนนี่ว่าไง
แมนนี่ว่าไงน้อง
ได้ไหม
หลุยว่าไง
แต่เพื่อนผมติด cooldown 3คนนะพี่ตอด
ขอปลดหน่อยได้ไหม3คนอย่างเงี้ย
ปลดเต็มที่เลยครับ
เออปลดเต็มที่เลยเอาใครมาก็ได้เอามาเลยมาเลยมาเลย
รอบที่แล้วผมไม่อยู่กันเยอะติด cooldown
นั่นไงมาแล้วคำนี้มาอีกแล้วตามคำนี้มาอีกแล้ว
รอบที่แล้วก็ให้ปลดไม่ใช่เหรอครับ
อะไรวะพ่อหลุยอุ้มไม่สู้เหรอ
ต้องรบกวนพี่กับพี่
ได้พี่ให้ได้อยู่แล้วหลุยจะเอาใครมาหลุยจะได้ไม่ต้องพูดอีกเอ้ยคนไม่ครบ
โอ้พี่ตอนไม่ต้องพูดรอหรอกคนผมติด cooldown
นั่นไงก็พี่ให้แล้วนี่ไงตาหลุย แบบ infinity
ครับ
โอเคครับได้ครับพี่ต้า
สรุป EM ครับ
เฮ้ยคนละ20เราไออะไร20 story 20พี่ต้าวันไหนได้บ้างครับ15หรือว่าไงครับ
14ของเราสภาได้14แต่เราแล้วแต่เลย
ได้ครับ
เพราะว่าคืนนี้
ตั้มเอาวันไหนน้องเอ้ยแม่เนี่ยวันไหนครับเราเหลือวันไหนคุยกันได้เลยนะ
14 15 16ว่ามาแต่สภา10ถ้าตกลงกันไม่ได้สภาเป็น14 2 ทุ่มครึ่งครับ
14ไปเลย
4เลยก็ได้ครับ
14เลยก็ได้ครับ
14ว่างเปล่ามีใครไม่อยู่
14อีกครั้ง
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะผมถามแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเราคุยนี้ก่อน
กดสล็อตให้แล้ว
จะอุ้มหรือตรงก่อนหรือเดี๋ยวช่างแม่งเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เอาตรงก่อนไหมหรือว่าไงหรือว่าเอาอุ้มก่อนเอาตรงก่อนก็ได้ครับเอาอุ้มก่อนก็ได้ครับพี่
ก็เดี๋ยวรอดูทางนู้นแป๊บหนึ่ง
เอาอุ้มก่อนก็ได้มันจะไม่ต้องไอ้นี่สภาเพราะตรงยังไงมันก็15
แก๊งแม่งไหวเปล่าไหม คุยเดี๋ยวคุยนะนี่เดี๋ยวเรียกแป๊บเรียกแป๊บ
โทรแป๊บ
แป๊บ
เฮ้ยอย่าลืมบอกเขานะเดี๋ยวเอามาเล่นเอามาเล่น story fight อุ้มเสร็จปุ๊บ fight ตรงไม่มีอาวุธไม่เอานะ สับรถแป๊บเฮ้ยน้องโทรมาเว้ยฮัลโหลครับฮัลโหลครับน้องชาย love ครับฝากขอบคุณเว้นสุพัฒน์ด้วยครับ ครับน้องเฮ้ยบ้านนะถ้าเป็น fight ตรงอ่ะ
วาย
เอาเนี้ยผมว่าเราต้องถามตัวเราเองก่อนว่าถ้าเขาบอกว่าเป็น15อะไรอย่างเงี้ยเรา
เทลเหรอ
ถ้าเราไม่โอเคผมได้เดินเขาเลยว่า
ครับขอบคุณมากครับที่มาเที่ยวน้องของ
ไอ้วิลลี่มันเอาผมไม่พี่
อะไรนะพี่ต้าขออีกทีฟังไม่ทัน
เราต้องคุยกันเองก่อน
ผมบินได้อะพี่
เราจะหยวนเรื่องวันเขาไหม
ผมบินได้เหรอ
บอกเขาเลยว่า
มีกวางมีกวางเอากวางไหม
เพราะว่า
เอากวางไหมเอากวางไปขี่ไหม
ไม่ไอ้วิลลี่ให้พี่
ใช่ใช่
จะให้พี่
เดี๋ยวรอดูมุม
อ๋อจะให้พี่เหรอ
ได้
โอ้ขอบคุณครับ
ให้พี่ไปโบยบินกับเมีย
โอ้โหได้ให้ไปโบยบินกับเมียเอาฝากเอาไปให้พี่นาได้ไหมพี่มีแล้ว
โอเคครับโอเคเดี๋ยวไปให้
โทรหาพี่นามีเบอร์พี่นาใช่ไหม
มีอยู่พี่
ได้ครับขอบคุณมากนะน้องขอบคุณมากครับฝากไปให้แฟนพี่ก็ได้
ได้
ได้ไหมเทลให้แฟนพี่ได้ไหม
ได้หมดเลยครับพี่เอา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากกับบอสชาครับ
โอ้ได้ฝากบอกคิดถึงนะได้ขับบอสชักไปกินไอ้นี่นี่
เที่ยวครับเที่ยวครับเที่ยว
เห็นลงลี่อยู่เนี่ยตะคิงเนี่ยหายไป2คนน่ะกับตะการลิน
ไปด้วยกันเหรอครับ
ไปด้วยกันขับบัดดี้กันขอบคุณมากยังไงขอบคุณมาก
พี่ยินดีด้วยครับพี่
เอ้ยแล้วเองไปอยู่แก๊งไหนเนี่ย
LK อะพี่
โอ้โห
ใครบอกมึงใครบอกมึง
ฝากไว้
ใครบอกมึงโอ้ยพี่
โอ้โห
พี่มันอยู่แก๊งใครอ่ะ
ไม่ใช่แก๊ง
ออกจาก JK แล้ว
อยู่กับพี่ไม่ใช่เหรอ
ใครมึงใคร
ไม่ใช่ว่าพอ
มึงอยู่ได้ไง
เดี๋ยวมึงกลับเดี๋ยวกูส่งกลับหาลุงเมก
ตรงก็ต้องมาสับ
เออ
อยากให้ตรงไปก่อน
ฝากด้วยเด้อแป๊บนึงเดี๋ยวพี่มาขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับครับพี่ยินดีครับพี่
มีเบอร์แกอยู่เนาะ
ไอ้ player ของพวกคุณอ่ะมันชุดเดียวกันไหมตรงกับอุ้มอ่ะแต่ตรง
เดี๋ยวผมพี่ต้าเดี๋ยวผมให้เขาลงชุดก็ได้ครับไอ้ฝั่งตั้มอะครับ
ของฝั่งเซอร์กับก็เป็นสีขาวอยู่แล้วทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ มันจะได้
ความว่าเราจะให้ตั้มใส่ดำด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับดำแล้วก็เดี๋ยวเขาถ้ามันมีสีดำอยู่แล้วครับพี่เดี๋ยวฝากลงนะครับ
งั้นตอนนี้ผมแนะนำเป็นตรงก่อนแล้วค่อยอุ้มเนื่องด้วยอย่างที่บอกเลยครับเรื่องอุปกรณ์เรื่องของอะไรเงี้ย
ถ้ามึงไม่ใช้สีดำมั้งพี่
โอเคครับ
เอาตรงก่อนแล้วค่อยอุ้มไหมครับโค้ช เซอร์
น่าดูเหมือนกันนะ
เพราะว่ามัน
story ของสองซัมเมอร์ยังไม่มีเนี่ย
ยังไงมันก็ได้แบบ
ใช่ไม่งั้นพออุ้มปุ๊บคุณ trade คนมารับของเล่นพอถึงเวลาตรงต้องเอาคนพวกนั้นออกเพราะว่าไม่ได้ให้ของเล่นแล้วทีนี้ มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ยกเว้น player คุณทั้งสองเซตจะเป็นเซตเดียวกันอันนี้
เอาตามพี่ต้าเลยครับพี่
เอาตรงก่อนแล้วค่อยอุ้มนะโค้ชเซอร์ผมว่าง่ายกว่าดีกว่า เนาะ นี่ผมมีเหตุผลเรื่องของ item มากกว่า
ยังไงนะตอนนี้จะเอาถึงตรงไหนแล้วในพี่ต้าผมงง
เอาตรงผมขอให้เป็นตรงก่อนแล้วค่อยอุ้ม
อ๋อ
เขาไม่งั้นพออุ้มปุ๊บเขาเอาคนเข้ามา trade เข้าปุ๊บรับของไปเล่นแล้วของไปเล่นพอถึงเวลาตรงคนพวกนั้นไม่มีของเล่นเขาก็ต้อง trade สลับอยู่ดีเลยอยากให้ตรง
แต่ผมมองว่าเป็นอุ้มอ่ะมันดีก่อนอย่างหนึ่งนะพี่เพราะว่า เฮ้ยอะไรไม่ดีนะอะไร ไม่พออุ้มมันเสร็จของเสร็จใช่ไหมเพราะว่าตรงอ่ะมันก็เล่นต่อเลยแล้วอีกอย่างคนมีอาวุธอะไรหลุย
ผมมองว่านะถ้าตรงก่อนอ่ะ
นานว่ะนานว่ะ
ตรงก่อนมันจะมันครับพี่แล้วก็ไปอุ้มเหมือน
ก็ได้
แต่เมื่อกี้ถ้าตอนบอกว่า
ตรงก่อนก็ดีนะพี่
ไม่แต่ตรงก่อนแล้วค่อยอุ้มอ่ะหลุยมันจะบอกว่าอุ้มก่อนแล้วค่อยตรง
ตรงก่อนใช่ไหมตรงก่อน
เอาตรงก่อนแล้วค่อยอุ้มดีกว่าตามนั้นดีกว่าตามนั้นดีกว่าง่ายดีไม่งั้นเดี๋ยวถกกันอุ้ยมันระเบิดเปล่าตรงนั้น อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กดผิดครับกดผิด
โอเคพี่แยกกันเลย
ตรงก่อนแล้วค่อยอุ้มครับเล่นวันเอ้ยสภามีโจทย์ให้ผมปะ เล่นวันที่14เวลา สองทุ่มครึ่งไฟตรงเสร็จปุ๊บเราจะมาต่ออุ้มวันที่15เข้าใจตรงกันไหม
ก็คือถ้าพี่ต้าครับถ้าตรงก่อนน่ะมันแล้วสมมติว่าถ้าเขามาเล่นอุ้มนี่ก็คือ เขาได้อาวุธไหมครับ
เล่นตอนเล่นอุ้มได้อาวุธ
อ๋อตรงก็
ผมถึงบอกไงไม่งั้นอ่ะเขาเอาอาวุธไปปุ๊บอ่ะเขาจะเอาอาวุธไปเล่นตรงต่อพวกคุณอ่ะจะแบบเสียเปรียบ
ได้ครับ
เช่นเขาเอาคนไม่มีอาวุธเข้ามาเล่นเลยรับของไปเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นอาวุธมันยังไม่หมดอายุอ่ะมันเล่นตรงต่อได้
เข้าใจครับ
หรือว่าต่อให้มันหมดอายุเขาต้องเทรดอีกแล้ว
คิดถึงป๊าป๊า
เอาแต่ทีเนี้ยเรื่องมันจะเว้นพักวันหนึ่งเลยไหมหรือเล่นต่อ14 15ไปเลย
ไข้
อะไรนะ
โรเซอร์ว่าไงเห็นบอกมีแข่งด้วยผมรับฟังนะ
อะไรนะ
เพิ่งหายไข้มา
ต่อเลยได้ไหมมันจะได้แบบจบๆไปเลยผมว่าคุยลำบากเหมือนกัน
ชัดเจนในเรียนเราครับพี่ต่อครับ
โอเคก็14อุ้มเสร็จปุ๊บวันที่15ไอ้วันที่14ไฟตรงเสร็จปุ๊บวันที่15อุ้มต่อเลย วันที่15ผมตัดจบตี 2ไม่จำกัดใบตามนั้นไหม เริ่ม สองทุ่มเหมือนเดิม ตามนั้นนะ สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งเหมือนเดิม โอเคงั้นก็ไฟตรงเป็นปืน3บอกแต่ว่าทีนี้ด้วยความที่มันมี2แก๊งเป็น6บอกนะ มีใครไม่โอเคไม่เห็นด้วยกับผมไหม6กระบอกฝั่งละ ก็คือ3กระบอกต่อแก๊งเหมือนเดิม อันนี้ทุกคนโอเคไหมหรือจะเอาคุยรวมเหลือ5แต่ผมแนะนำให้มัน6อ่ะมันง่ายต่อการดูอ่ะ แล้วแต่นะ
ผมว่า6ก็ได้นะพี่ตาแต่ผมอยากถามเรื่องวงอ่ะพี่ตาวงมันเล็กไป
เดี๋ยวขยับเดี๋ยวสภาเป็นไงวะโค้กทำให้ใหญ่ขึ้นได้แค่ไหนปิ้งใหญ่ขยับให้อีกได้ไหม
แค่นี้ก็
แล้วมันจะกด item ทั้งสี่แก๊งเลยใช่ไหมครับพี่ตา
ทำได้ป่าวะปิ้ง
เดี๋ยวไปลองเปิดดูพี่ตา
ได้ผมจัดการให้ได้ไม่มีปัญหาผมว่าได้ใส่เดี๋ยวลองไปลองข้างหลังเลยสภาไปลองข้างหลังเลยถ้าไม่ได้ไงเดี๋ยวเพิ่ม
แล้ว item อ่ะพี่ตาแบบ ระเบิดอะไรพวกเนี้ย EMP เงี้ยมันจำกัดไงสมมติถ้าเป็น2แก๊งมันก็จะกดได้ เข้าตัวไป
ก็มันไอ EMP มันคนละ1อันอยู่แล้วนี่ตามที่เขาให้เล่นอ่ะใช่ไหม ตามกล่องอ่ะกล่องเซ็ตมันจะมีตามนั้นอ่ะ
ระเบิดปาได้ไฟละ2ลูกถ้าเป็น2 2ก็4ลูกไป
ก็อย่างนั้นนะบอกว่าผมว่าแจกคนละกล่องปกติเลย ก็แล้วแต่เลยเราจะเบเนตกันยังไงจะแยก
พี่ปืน3ได้ไหมครับฝั่งละ3ได้ไหม
ฝั่งละ3คือแก๊งละ
ไม่ครับฝั่งละ3เลยครับ2แก๊งฝั่ง3คนนะครับ
มันจะยิงพอเหรอ
ไม่รู้ครับอยากสี่ก็ได้ครับ
ต้องถามทางนี้เขาด้วยสิสมัครใจ
น่าจะไม่อยู่แล้วครับ
เอา6ครับ
เอา6เขาเอา6เอา6เอา6ผมก็เห็นด้วยนะจำนวนมันเยอะนะ50 คนเลยนะ นะ2 3อาจจะน้อยไปตรงๆเลยเอาเป็น6ดีกว่าเป็น6ดีกว่า
เมือง STAR TOWN เดือดเมืองสโตก็เดือดดูไม่ทันเลยรออะไรอ่ะ
พี่กิจเดินเชียร์การ
เดือดทุกที่อ่ะ
แล้ว เดี๋ยวมุมสภาเดี๋ยวผมจัดการให้ส่วนเรื่อง item ตามนั้นเลย
อยากเห็นภาพซัมเมอร์
แต่ว่า fight ตรงเนี่ย ปกติเราจำกัดกันยังไงครับระเบิด อ๋อมันปาได้ตามวง fight อยู่แล้วโอ้ก็ตามวง fight เลยส่วนในเรื่องที่ตอนเล่นอุ้มก็ zero point ก็ตามที่มี limit อยู่ของมันเลยหรือใครจะ craft เพิ่มอะไรก็ตามสบาย ประมาณนั้นก็สภารายละเอียดเพิ่มเติมไหมครับต้องรายชื่อปืนเลยไหม ฮัลโหลกูคุยกับใครอ่ะ
ครับพี่
เอารายชื่อปืนไหมสภาหรือว่าเอาอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ขอบคุณมาก ขอเบอร์ทั้งสี่แก๊งเลยครับ โค้งวงไม้
เอาของเสียไม่ได้ก่อน
90985ครับ
50985นะครับ
90985
ไดมอนด์เฮดครับ
6099ครับ
ชอบจริงๆเลยว่ะงานเวลาคุย story งานฟรีอย่างเงี้ย
11235ครับ
ชอบดูฟรีอ่ะ
โค้ดครับผม
9 3ตัวแล้วก็0ครับ
มาสรุปนะครับ วันที่14นี้ สองทุ่มครึ่ง 5 fight 20M วันที่เล่นปืนทั้งหมด6กระบอกนะครับ แก๊งละไม่เกิน3กระบอก วันที่15 สองทุ่มครึ่ง เล่นอุ้มไม่จำกัดบัตรประกัน ตัดจบตี 2แล้วก็ item ก็ตามที่มีในกล่องสวัสดิการให้เลยโอเคตรงนี้ไม่บัฟไม่แซะอะไรแล้วนะ มีปรับแล้วนะครับแยกย้ายเลยครับเชิญครับ
อยู่พาไป
เชิญครับเชิญครับ ไม่มีไม่อะไรกันแล้วไม่กดไมค์ไม่อะไรแล้วนะโตกันแล้วครับแยกย้ายเลยครับ
โอ้ยเดือดว่ะ
ตอนไม่เห็นมีแฟชั่นอย่างที่คนอื่นเขามีเลยแมนนี่เขามีนะตอน
เออเนี่ยรอแกคุยเสร็จเนี่ยกูรออยู่
ตอนอยู่ไหม
ใช่พี่ใช่
โอ้ยรีใจ
มึงรออะไรเนี่ย มึงเนี่ย
มึงกันรออะไรไม่มันก็คนในทีมไม่มันได้ออร่าแชมป์วะ
ได้
สำรองเออมันก็คนในทีมไงวิลลี่เดี๋ยวพี่ตาว่างแล้ววิลลี่พี่ตาว่างแล้ว
พี่ต้าครับพี่ต้าครับเทลมีเรื่องคุยด้วยครับ
เทล
ผมพูดอย่างกับมีอะไรเปล่าพี่ต้าไงพี่เรียบร้อยแล้วพี่
โอ้โห
ไม่ใช่พี่มันมาถามเรื่องออร่าแชมป์อ่ะพี่สวยไหม
ไอวิลลี่มันจะทำใหม่แต่พี่อะทำมาแล้วอันนึงแต่วิลลี่มันหาร้านมาทำใหม่
ก็ตอนแรกคนในทีมมันบอกเหมือนชีโต๊ดพี่
ไม่พี่ทำมาชุดใหม่แล้วสวยอยู่แต่เดี๋ยวพี่หาให้ไม่ได้รอแป๊บนึงพี่หาให้ดู
อุ้ยพี่ใส่อุ้ยพี่ตาใส่โชว์เลยว่ะวิลลี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พี่วิลลี่ยังไม่โอนให้ผมเลย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
โอ้โหเฮ้ย
มันได้ตังค์ด้วยเหรอวิลลี่
ไม่ได้
นี่ซ้อมก็ซ้อมทุกวันเลย
ตอนทุกวัน
เออ
แต่ไม่ได้แข่งไง
ไม่มีคนเสกให้พี่ลองอ่ะพรุ่งนี้มาดูได้ไหมพรุ่งนี้มาดูแล้วแต่ถ้าเผื่อพรุ่งเราดูแล้วไม่ถูกใจอ่ะเดี๋ยวบิลลี่ส่งร้านทำมาหรือว่าพี่มีร้านแล้วเดี๋ยวเข้าไปบีบกันได้เลย
โอเคนะพี่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวรอดูก็ได้ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอาให้ดูว่าไงครับโรแลนด์
ไปตรงนี้
พี่ต้าว่าไงครับ
แคทวิลลี่
เขาได้
เกือบ
แฟชั่นประมูลเราได้ประมูล
เราทำให้เสร็จแล้วดิ
แต่ยังผมไม่รู้ผมสั่งไปยังเนี่ย
มาดู
มึงถามอะไรกันมึงจะไปถามอะไรแกกัน
CPU แก๊งกูยังไม่ได้เลยกูถาม CPU กัน
แล้วแต่มึงอะไป
แล้วตังค์ผมอะ
อะไรของมึงไอ้ซันนี่
เนี่ย
ไอ้ตอนไม่สิตอนไม่สิ
เขาไม่ว่างแล้ว
มึงก็ทีหลังเลยก็ได้
เออค่อยก็ได้เอ
งานเจียอะไรนี่อยู่
งานเยอะว่ะ
เอองานเยอะกี่โมงวะตี 1:30นั่งกดทีนี้ป่ะนั่งเล่นอะไรดีป่ะ